Hi โมชิโมชิโมชิรีวิวสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับโมชิจะพาทุกคนไปที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ Bangkok นะครับ Outlet นี้นะครับก็จะมีแบรนด์ Luxury ต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาดูแผนที่นะครับว่าขายอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ manage ถูกนะครับว่าเดินไปเท่าไหร่ มีแบรนด์อะไรบ้างสามารถ research ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเดินทางง่ายๆมากเลยนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเดินทางไปทางรถไฟนะครับ Airport Link แล้วต่างๆนะครับ เพียงทุกคนเข้าไปที่การเดินทางนะครับ เราคลิกไปตรงที่เราต้องการจะดูนะครับยกตัวอย่างเช่นโมชินะครับจะเดินทางจาก Airport นะครับสุวรรณภูมิ Airport นะครับ มาลงที่ Premium Outlet นะครับ ก็คือเราจะต้องลงสถานีลาดกระบังนะครับ แล้วก็ต่อรถสาย สามสามสาม นะครับ แล้วก็หรือว่ารถแท็กซี่ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเป็น บี ที เอส ก็ลงตามที่ระบุด้านบนได้เลยนะครับผม คือง่ายมากเลยทุกคน ใช้เวลาไม่มากนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ ก็ถึงแล้วนะครับ โดยการเดินทางวันนี้นะครับโมชิเดินทางจากสุวรรณภูมิ
ครับ
Airport นะครับ โดยใช้รถไฟ Airport Link นะครับ ลงสถานีลาดกระบังแล้วลงมาด้านล่างนะครับ ทุกคน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงสถานีรถไฟนะครับทุกคน เราจะลงมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วเราจะข้ามถนนนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ทุกคนเราบอกก่อนว่าผ่านตรงเส้นนี้เยอะมาก
รถ
เพราะมันมีหลายแยกแล้วตรงเข้ามาในเส้นนี้ต้องระวังนะครับ เวลาข้ามถนนทุกคนดูรถดีๆนะครับ แล้วจุดนี้นะครับสามารถขึ้นรถแท็กซี่นะครับ ไปที่ต่างๆได้เลยนะครับ หรือจะเป็นรถประจำทางนะครับ หรือเป็นรถสาย สามสามสาม ที่เราจะไปนะครับผม นี่ตอนเราไปนะครับคือคนขับรถไม่มีนะครับผม เราต้องรอแป๊บนึงนะครับ ไปสยามพรีเมียมเอาท์เล็ทแล้วเราจะนั่งรอคนขับรถแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็ขึ้นรถนะครับ โดยการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมทุกคนราคาดีมากเลยครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับ เราจ่ายเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนถูกมากๆเลย แค่ไปสยามพรีเมียมเอาท์เล็ทหลังจากนั้นเราถึงสยามพรีเมียมเอาท์เล็ทนะครับรถเขาจะไปจอดด้านหน้าสยามพรีเมียมเอาท์เล็ทได้เลยนะครับผม
คน
แล้วเราก็เดินไปช้อปปิ้งตามสบายเลยนะครับผมแต่ว่าทุกคนนะครับ ใครที่อยากจะนั่งรถนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปรอได้ที่จุดรอแท็กซี่นะครับ หรือว่าถาม information ได้เลยนะครับผมว่าเขาขึ้นรถลงรถตรงไหนส่วนของการขึ้นรถนะครับ
ในนะครับ
สาย สามสามสาม นะครับ ราคา สิบ บาทนะครับ รถจะมาทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ ทุกคน ทุกคนสามารถช้อปปิ้งแล้วก็วางแผนนะครับว่าจะใช้เวลาในการเดินทางกี่นาทีนะครับ แล้วเราก็มาจุดที่ขึ้นรถแล้วเราเดินทางกลับ